เพชรหอมพร้อมลุยสัปดาห์นี้นะคะ หลังจากที่เราไปเก็บหอยแมลงภู่สดๆมาจากทะเลแล้วเนี่ย ขั้นตอนต่อไปก็คือเรื่องของการแปรรูป เคยได้ยินคำว่า หอยตากดายหรือเปล่า วันนี้มีคำตอบค่ะ นี่แหละนี่แหละจุดเริ่มต้นหอยตากดาย พอเราได้หอยแมลงภู่มาแล้วนะคะ ตัวใหญ่ๆจำม่ำจำม่ำแบบนี้ต้องมาสู่ขั้นตอนของการผ่า วันวันหนึ่งเราทำประมาณกี่ชั่วโมงคะ
ก็ถ้ามีเยอะก็ได้ทั้งวันอ่ะ ส่วนมากจะเป็นทั้งวันอ่ะ
อืม
ทำกันแต่เช้า
ทุกวันไหมคะ
ทุกวันเลยค่ะ
โอ้
คือมันจะมาเป็นกระสอบแบบเนี้ย
อ่ากี่กระสอบ
เนี้ย วันหนึ่งก็น่าจะคนละ กระสอบกว่าๆกระสอบครึ่งหรือสองกระสอบเนี่ยแหละ
ขั้นตอนต่อไปทำอะไรบ้างคะ
ก็ผ่าเสร็จใช่ไหมแล้วเราก็แกะเนื้อออกอย่างนี้ใช่ไหมแล้วเราก็ เอาไปล้างแล้วเราก็ไปตากใส่แผงแบบนี้
อืม ต้องต้องกี่แดดแดดวันเดียวได้เลยไหมหรือต้องตาก
วันเดียวค่ะวันเดียว
อ๋อจากจุดเริ่มต้นมาเป็นกระสอบราคาเป็นยังไงแล้วเอาไปขายเป็นราคายังไงคะ
เขาเขาเอามาให้ขายให้เรานี่ก็ประมาณสี่ร้อยสี่ร้อยกว่าบาท
กระสอบหนึ่งสี่ร้อยกว่าบาท
สี่ร้อยกว่าแล้วก็เราก็ไปขายคืนให้เขาก็โลละสองร้อย สี่สิบบาท
อ๋อเขาก็คือรับซื้อด้วย
ค่าเขารับซื้อด้วยเขาก็เอาหอยมาให้เราด้วยกระสอบนี้นึงถ้าเป็นหอยอ้วนๆนะมันได้ถึงสามโลถึงสี่โลอ่ะ
อ่า แต่หนูเห็นพี่นอกจากผ่าแบบนี้สำหรับตากแล้วก็มีผ่าแบบเป็นตัวตัวด้วยแล้วอย่างนั้นล่ะคะ
ใช่อันนี้ อันนี้อันเนี้ยเขาจะทำเป็นแบบ หอยทอดไปแกงไปผัดไปอะไรได้หลายอย่าง
อ่า อืม ข้อดีของการทำแปรรูปก็คือเก็บไว้ได้นาน อย่างอย่างหนูเนี่ยมาทำได้อยู่ห้าฝาเนี่ย ถ้ามารับจ้างพี่ทำวันนี้รับไหมคะ ความเร็วระดับนี้
หัดไปเรื่อยเดี๋ยว มาทำเลยมาทำ
เป็นคำตอบแบบสุภาพนะคะก็คือแปลว่า พอเราแกะอย่างถูกวิธีแล้วนะคะได้หอยแมลงภู่ตัวอวบๆอ้วนๆมาแบบนี้เราก็มาจัดการตากแผ่แผ่น้องอ๋อ นี่ด้านเอา
ค่ะ
ตากนะคะใช้เวลาก็คือประมาณวันหนึ่งถ้าแดดดีๆ <laughs> ทุกตัว ผิดทุกตัวอย่างหอยแมลงภู่เนี่ยอร่อยกว่าที่อื่นจริงหรือเปล่า
จริงแล้วใช่แล้ว รสชาติของหอยแมลงภู่หรือกุ้งหอยปูปลาที่นี่ จะบอกว่าดีกว่าที่อื่นไหมเอาว่าดีแบบเราดีกว่า
อ่าเราว่าดี
ขอฝากเรื่องน้ำเสียน้ำทิ้งด้วยนะครับทางด้านบนอย่าทำให้น้ำเสียปล่อยมาทางเราเพราะเราเป็นพื้นที่ปลายน้ำที่เรารับน้ำ
อ่า อืม รับ
ของพวกท่านอยู่นะครับสงสารน้องหอยบ้าง
<laughs> เพราะว่าปลายทางที่เขารับน้ำเนี่ยมันยังมีเรื่องของประมงต่างๆผลผลิตต่างๆมันก็วนกลับไปให้คนในพื้นที่
ใช่
ด้านบนได้กินอยู่ดีนะคะ
อย่างน้อยท่านบำบัดนิดหนึ่งก่อนจะปล่อยมาหาเรา
อืม บอกเลยว่าอาหารดีมีคุณภาพสดๆทุกร้านแน่นอนนะคะยุติไพบูลย์กุลกรถ่ายภาพสัปดาห์หน้าเพชรหอมพร้อมลุยจะพาไปลุยที่ไหนอย่าลืมติดตามนะคะสวัสดีค่ะ ดาย แดด หอยแดดดาย ชื่ออะไรนะคะ
หอยดายนั่นแหละหอยตากดาย
หอยตากดาย
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ